หน่อยก็จะมาทำเมนูนะคะ สไตล์แบบ Halloween กันอีกแล้วเนาะเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะเนาะ
สตรอเบอรี่
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาทำเมนูนะคะ สไตล์แบบ Halloween กันอีกแล้วเนาะก็จะใช้นะคะซอสสตรอเบอรี่นะคะที่ทำไว้นะคะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะก็มาทำใส่ดัดแปลงใส่ค่ะในเมนูนี้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ทั้งรูปแบบปั่นนะคะ ทั้งรูปแบบเย็นเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะก็จะมาใส่นะคะ เมนูค่ะ เมนูมัทฉะสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะเนาะก็มีทั้ง
สตรอเบอรี่
3 แบบเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นซอสช็อกโกแลตนะคะของดาวินชีค่ะตัวนี้เลยนะคะ หน่อยก็แบ่งการใช้งานค่ะ มาใช้งานแบบให้ง่าย ๆนะคะเนาะก็คือใส่ขวดแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ค่ะตัวซอสสตรอเบอรี่นะคะก็มีอยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็เลยเอาตัวที่เราสามารถแบบเอาตัวในร้านค่ะ วัตถุดิบนะคะที่มีอยู่ในร้านเลยค่ะ มาใช้ร่วมด้วยนั่นก็คือผงมัทฉะนะคะ หลายๆท่านก็จะมีอยู่แล้วนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำสูตรแก้ว 16 ออนซ์และก็แก้ว 22 ออนซ์กันค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มที่แก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ เริ่มต้นค่ะมัทฉะนะคะ ใช้น้ำร้อนค่ะ 2 ออนซ์นะคะ นี่เลย และตามด้วยผงมัทฉะค่ะ 2 ช้อนชานะคะ 2 ช้อนชาราวๆประมาณ 6 กรัมนะคะทุกคน เอาแบบพอดีพอดีเลยนะ เราไม่เอาแบบเข้มข้นมาก ใครชอบเข้มข้นมากก็ใส่ได้เลย ใส่ไปแล้วนะคะ 1 ช้อนค่ะ ก็ใส่เพิ่มอีก 1 ช้อนนะคะ แล้วเราก็มา ตีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมความหวานกันนะคะ ความหวานค่ะหน่อยจะใช้เป็นนมผสมนะคะ ก็คือนมข้นหวาน 2 กระป๋อง นมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นสูตรของ Oriental Coffee ก็ได้ค่ะ นี่เลย 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ ก็ แก้วที่เราใช้นะคะ เป็นแก้วขนาด 8 ออนซ์ค่ะ ซึ่งมันจะมีขีดอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่ารวมๆแล้วค่ะ ตัวนี้น้ำมัทฉะ 2 ออนซ์นะคะ นมผสมค่ะ 1 ออนซ์ครึ่งค่ะ นมสดนะคะ จะอยู่ที่ 2 ออนซ์ครึ่งนะคะแต่เราก็เทไปให้ได้เลยค่ะว่าให้ครบ 6 ออนซ์นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งแก้วนะคะ ด้วยซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ซอสสตรอเบอรี่ค่ะ หน่อยจะใช้อยู่ที่ 1 ออนซ์นะคะ ขอไว้ด้านล่าง ใครชอบความเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ 1 ออนซ์ครึ่งค่ะ เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งค่ะ ให้เต็มแก้วก่อนนะคะ แต่ก่อนไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ขอนิดนึงนะคะ เราจะมาตกแต่งแก้วค่ะ ให้มันเป็นในรูปแบบ Halloween สักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ขอสลับนะคะ ซอสสตรอเบอรี่กับซอสช็อกโกแลตนะคะ ความแบบ Halloween เนาะ มันต้อง เหมือนความช้ำเลือดช้ำหนองไหมพี่เล็ก นี่เลยค่ะ มีทั้งแบบสีแดงสี ตัวช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะลงไปค่ะทุกคน
มา
นี่ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วก็ top หน้าด้วยนมสดเนาะหน่อยขอไม่ใส่น้ำแข็งเพิ่มแล้วกันนะคะ แต่ว่าขอเป็น top หน้าค่ะ ด้วยฟองนม
ฟองนมเนียนกริบเลย
ใช่แล้วนะคะ ก็ ที่เหลือนะคะ ก็ตกแต่งนะคะ ให้สวยงามค่ะ
ซอส อ่า ขอเป็นซอสสตรอเบอรี่ใช
สตรอเบอรี่ใช่ไหมตะกี้กำลังจะชี้มาเลยใช่ไหม
่
นะคะ
โอเค
ที่จริงแล้วใครมีศิลปะก็ตกแต่งให้มัน งามๆได้นะ อันนี้ขอนิดนึงนะคะ เขียวๆ ผ้าไปซักเอาเนาะ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ก็ปิดฝาได้เลยนะคะ เป็นไง ความแบบเมนูHalloweenเนาะ สีนี่มัน กินใจเหลือเกิน <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันค่ะ ที่นี่ก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราก็จะทำมัทฉะเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปกดน้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ ผงมัทฉะค่ะ 2 ช้อน แต่ว่าขอ เพิ่มความเข้มมาหน่อย พูนนิดเดียวนะคะ นะคะ พอตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเพิ่มความหวานค่ะด้วยนมผสมนะคะ แต่พอเป็นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหวานนะคะ เป็น 2 ออนซ์ค่ะ หรือว่า 60 ml นะคะ คนคนคนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมนมสดนะคะ ให้ครบ 8 ออนซ์ค่ะ ซอสสตรอเบอรี่นะคะจาก 1 ออนซ์ค่ะตะกี้นะคะ ขอเพิ่มมาเป็น 2 ออนซ์แล้วกันค่ะ ขอแบบอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวอันนี้ค่ะ ตกแต่งแก้วนะคะ ด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะ จะเอาเป็นสีเดียวก็แล้วกันนะคะ ขอรอบแก้วเลยรอบนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ ให้เต็มแก้ว ตามด้วยมัทฉะค่ะที่เราทำค่ะ โอ้แล้วก็ฟองนมนะคะ ใครมีเป็นวิปปิ้งครีมก็ใช้วิปปิ้งครีมนะ แต่ว่าเราขอใช้เป็นฟองนมก็แล้วกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครอยากจะราดซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ใครอยากราดเป็นซอสสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ซอสช็อกโกแลตสักหน่อยปึ๊บ นี่ แก้วที่2มักสวยกว่าเสมอ อันนี้เรื่องจริง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง2สูตรนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เป็นเมนูแบบ Halloween มากๆเลยนะ สีสันมันเข้าอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าหน่อยชิมคนเดียวเนี่ย มันจะบอกรสชาติไม่แบบตัวหน่อยคนเดียวเนาะ หน่อยนะคะ ขอตัวช่วยเลยดีกว่านะคะ หน่อยก็เลยขอค่ะ เป็นพี่เน่นะคะ เข้ามาชิมค่ะทุกคน มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน่
มาพอดีพี่เน่มาพอดี
<laughs> พี่เน่มากรุงเทพพอดีค่ะ ก็เลยให้มาชิมนะคะ
อ่า
ตัว
ฮะ
เมนูค่ะเมนูชื่อเมนูเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มีชื่อว่า
อืม
มัทฉะสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ
เป็นเมนู Halloween ค่ะ
คือดูก็รู้เลยว่าเป็น Halloween อืม
<laughs> นะคะ น้องก็
เฮ้ยแต่หน้าตาดีนะหน้าตาดีนะ
ใช่คนทำก็หน้าตาดีค่ะพี่เน่
อ๋อ 16 ออนซ์ก่อนเลยนะ
ได้ค่ะ
ต้องคนไหมคะเนี่ย
ลองดูดแบบแต่ละชั้นเลยก็ได้ ซอสช็อก
ถ้าข้างล่างเลยจะได้ความแบบว่าสตรอเบอรี่แล้วก็มีมัทฉะมันลงมาแล้ว
อ่า
อร่อยค่ะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้ความหอมความเข้มของมัทฉะแล้วมันมีความหวานเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง อร่อย ถือว่าอร่อยนะ
ได้
โอ้นี่คิดสูตรเองเลยเหรอ
ใช่
สูตรนี้ทำขายได้ อร่อยเลย คือหวานกำลังดี ไม่ได้หวานมากเกินไปนะคะ ได้ความหวานความเปรี้ยว ได้มัทฉะ แล้วก็ พอเราดึงขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะมีความมันของฟองนมที่มันตามเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบ ถ้าเราเจอตรงช็อกโกแลตอะค่ะ มันก็จะได้แบบช็อกโกแลตนิดๆอย่างนี้เนาะถือว่าอร่อย
ใช่ รสชาติก็มาสามทางนะคะ
ถือว่าอร่อยค่ะ
อ่า
อันนี้ผ่านมาพอดีเขาเรียกเข้ามาชิมพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรนะ สตรอเบอรี่มัทฉะ
มัทฉะสตรอเบอรี่
ซอสช็อกโกแลต มัทฉะสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตนะคะ 16 ออนซ์ 22 ออนซ์นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าอยากให้ทางพี่หน่อยกับพี่เน่นะคะ มาแชร์เมนูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากจะให้มาแชร์ความรู้อะไรบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆเนาะมาแชร์ให้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Oriental Coffee ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าอะไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราติดตะกร้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะคลิกตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ
ทันทีนะคะ
โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะหน่อยกับพี่เน่ค่ะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปคิดสูตรเมนูใหม่ค่ะอร่อยอร่อยมาให้ทุกคนค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ